คำเดียวสั้นๆ ขับไล่โรคร้าย ให้หมั่นภาวนา สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับญาติธรรมทุกท่านได้ฟังกันนะครับ เข้ามาแล้วยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เราชาวพุทธพึงเชื่อมั่นในการภาวนา เพราะการภาวนาไม่ใช่การร้องขอหรือการสวดอ้อนวอน แต่การภาวนาคือการชำระจิตใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ ด้วยคำภาวนา และหากเราได้ศึกษาเรื่องราวของพระของขวัญวัดปากน้ำ รุ่นที่หนึ่ง สอง สาม ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอัศจรรย์ ดังพระธรรมเทศนาของพระมงคลเทพมุนี ที่ได้รับบรรยายความศักดิ์สิทธิ์ไว้ว่า แม้ว่าเราได้พระของขวัญนนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของเราแล้ว ติดอยู่กับตัวเสมอ บำบัดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ โรคภัยไข้เจ็บมีอยู่ในตัวหายหมด ถ้าเด็กเล็กล่ะ ก็อ้วนทันที ตกน้ำก็ไม่ตาย เรือล่มก็ไม่ตาย รถชนรถทับไม่เป็นอันตรายทั้งนั้น ถ้าลองสงครามเกิดขึ้น ไม่ต้องอพยพหลบหลีก เมื่ออยู่อย่างไร ก็อยู่อย่างนั้นตามหน้าที่ ทำมาหากินอย่างไรก็ทำมาหากินอย่างนั้นตามหน้าที่ ถ้าเข้าสมรภูมิไปรบกับเขา ก็ไม่ต้องหวั่นหวาด มีพระของขวัญแล้ว อาวุธยุทธภัณฑ์ ทำอันตรายไม่ได้ ให้รักษาไว้ให้ดีนะ เป็นของสำคัญเหมือนแก้วสารพัดนึก พระพุทธเจ้าท่านรับสั่ง เมื่อทำสำเร็จในวันแรก เวลาได้อรุณออกพรรษา ทรงรับสั่งว่า ตั้งแต่มีธาตุมีธรรมมา ของศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก วิธีการอาราธนาพระของขวัญ ก่อนที่จะอธิษฐานสิ่งต่างๆ พระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านเมตตาสอน โดยให้กำกับคำภาวนาว่า สัมมาอรหัง ควบคู่กันเสมอ เช่น ถ้าว่าทำนาทำไร่ ทำสวน ทำการงาน ด้วยปรี แข้งของตน ด้วยกำลังอวัยวะร่างกายของตน ขอพระองค์ได้ทรงโปรดการงานของข้าพระพุทธเจ้า เป็นดังนี้ ขอให้ทำงาน ทำง่าย ทำสะดวก ได้ผลเกิดเกินค่า นิ่งอยู่กลางองค์พระของขวัญนั่น สัมมาอรหัง ดังเข้าไปถึงพระนิพพาน ส่งผลเกินควรเกินค่ามาเต็มตัวเรา ถ้าเราจะไปทางบกทางน้ำทางอากาศ ขออาราธนาพระองค์ได้ทรงโปรด ขอให้ไปดีมาดี สวัสดีมีชัย นิ่งอยู่กลางองค์พระ สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง ดังเข้าไปถึงพระนิพพาน ส่งผังไปดีมาดี สวัสดีมีชัย มาเต็มตัวเรา แม้บางท่านอาจจะไม่มีพระของขวัญ แต่ทุกท่านล้วนมีพระธรรมกายอยู่ณศูนย์กลางกายกันทุกคน เป็นพระของขวัญที่สถิตอยู่คู่ลมหายใจ นับตั้งแต่เกิดมา ดังนั้นการภาวนาสัมมาอรหัง โดยให้เสียงคำภาวนาดังออกมาจากศูนย์กลางฐานที่เจ็ด ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ดังเข้าไปถึงพระนิพพาน ส่งผังศักดิ์สิทธิ์รอดตายหายป่วยร่ำรวยเป็นอัศจรรย์ได้เช่นเดียวกัน ดังประสบการณ์จริงของนักปฏิบัติธรรม ที่ได้พบกับตัวเองมาแล้ว โดยมีนักปฏิบัติธรรมท่านหนึ่งท่านได้กล่าวให้ฟัง ในเรื่องของการภาวนาว่า เมื่อหลายๆเดือนที่ผ่านมา ดิฉันมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เนื่องจากไปผ่าตัดรังไข่ แล้วก็หมดฮอร์โมน จึงต้องทานฮอร์โมนปรากฏว่ามีผลข้างเคียงทำให้ตัวบวม หน้าบวม น้ำหนักขึ้น คลื่นไส้เวียนหัว อาเจียน ไปไหนไม่ได้เลย อ่อนเพลียมาก ต้องนอนอยู่บ้านอย่างเดียว พยายามจะทำสมาธิแต่ปรากฏว่า ทุกขเวทนาเกิดกับตัวเอง ทำสมาธิไม่ได้เลย พยายามใช้เทคนิคหลายๆวิธีก็ทำไม่ได้ จนวันหนึ่งคิดว่าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว ก็เลยพยายามพาสังขารตัวเองไปวัด เพราะว่านั่งสมาธิที่บ้านไม่ได้ พยายามไปวัดไปนั่งสมาธิที่ห้องปัญญา ซึ่งก็นั่งได้บ้างไม่ได้บ้าง และตั้งปฏิฐานกับตัวเองไว้ว่า เราจะพยายามไปให้ได้ ทุกวัน ไปทำทานไปรักษาศีล ไปนั่งสมาธิให้ได้ทุกวัน ยิ่งนานไป สุขภาพสังขารร่างกายของเราก็ย่ำแย่ลงเรื่อยๆ เรายังมีหน้าที่ต้องดูแลแม่อีกด้วย ทำให้ร่างกายทรุดโทรมจนทนไม่ไหว ก็เลยไปวัดและได้เจอเพื่อน เพื่อนแนะนำให้ไปสวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ดิฉันก็เลยมีความคิดว่า บุญอะไรที่สามารถทำได้ตอนนี้ก็ควรทำ และมีความรู้สึกในใจลึกๆว่า ขอให้บุญช่วย บุญอะไรก็ได้ ขอให้ช่วย ให้พ้นจากทุกขเวทนาเสียที จากนั้นก็ทำตามคำแนะนำของเพื่อนจึงได้สวดธรรมจักร แล้วในวันนั้นก็ได้พบหลวงพี่ปรเมศ ท่านเอาวิดีโอมาเปิดให้ดู เป็นวิดีโอที่เล่าเรื่องของคนที่เป็นมะเร็งปอดฉีก ต้องนอนโรงพยาบาล พี่คนที่ป่วยเล่าให้ฟังว่า ก่อนป่วยเขาเคยนั่งสมาธิได้ดี แต่พอมาเจ็บป่วยเขาก็ไม่สามารถที่จะตรึกองค์พระ ตรึกดวงแก้ว หรือทำใจใสๆอย่างที่เคยทำได้ แต่พอพระอาจารย์แนะนำให้ท่อง สัมมาอรหังห้าร้อยครั้ง เขาก็เล่าให้ฟังว่า พอครั้งที่หนึ่งร้อยแปดใจก็หลุดเข้าไปเลย เข้าสภาวะทางใจ ของเขาดีขึ้นมาเลย ความเจ็บปวดก็หายไป จึงทำให้ดิฉันกลับมาทบทวนตัวเอง กับเหตุการณ์ของผู้ป่วยว่า ขนาดเขาเป็นมะเร็งปอดฉีก แย่กว่าเราหลายเท่า เขายังหายเลย เราเป็นแค่นี้เอง ทำให้มีกำลังใจภาวนาสัมมาอรหัง แต่ก่อนเราก็เคยท่อง แต่ไม่เห็นความสำคัญ ท่องไปไม่ถึงสิบครั้ง มีความรู้สึกว่าไม่มีอะไร ท่องไปก็ธรรมดา แต่พอวันนั้นท่องหนึ่งร้อยครั้ง พอครั้งที่หนึ่งร้อย เริ่มมีความรู้สึกแล้วว่า สภาวะใจดีขึ้นเรื่อยๆ ความเจ็บปวดลดน้อยลง พอท่องได้สองร้อยกว่าครั้ง ความเจ็บปวดหายไปเลย สิ่งที่มาแทนก็คือตัวเบา โล่ง สบายมาก ดิฉันดีใจมากไม่น่าเชื่อว่า สัมมาอรหังจะช่วยเราได้ขนาดนี้ อีกวันหนึ่งก็เลยไปห้องปัญญา แล้วก็ไปนั่งสมาธิท่องสัมมาอรหัง ท่องเพียงไม่กี่ครั้ง สภาวะที่ใจเราได้ในตอนนั้นก็เข้ามาเลย คือนิ่งสงบ ในวันนั้นนั่งได้ยาว สองถึงสาม ชั่วโมง มีความสุขมากๆ สบายใจมากๆ สภาวะใจเดิมๆที่เคยนั่งก็ได้หวนคืนกลับมา ตอนนี้ดิฉันมีธุรกิจเปิดสถาบันสอนดนตรี มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ธุรกิจติดลบ แต่หลังจากที่ท่องสัมมาอรหังไม่น่าเชื่อเลยว่า มีน้องๆเข้ามาสมัครเรียนกันเยอะมาก และน้องๆที่เคยมาเรียนกับเรา ก็ต่อคอร์สขยายเวลาในการเรียนออกไปอีก จึงทำให้มีรายได้เข้ามามากมาย จนทำให้ธุรกิจที่ติดลบนั้นหายไป และยังมีรายได้เพิ่มเข้ามาอีก ตั้งแต่เปิดการเรียนการสอนมาไม่เคยมีรายได้เยอะมากมายขนาดนี้ อีกทั้งสุขภาพก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เศรษฐกิจก็ดีขึ้นเรื่อยๆ คนรอบข้างและคุณพ่อ คุณแม่ก็มีความสุข คุณแม่ก็หายจากอาการป่วยสุขภาพดีขึ้น ดังนั้นก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆท่านว่าจะเกิดอะไรกับตัวเราก็ช่างมัน ให้หมดแล้วก็ท่องสัมมาอรหัง อย่างเดียวเลยอย่าเพิ่งท้อ ท่องให้ได้อย่างน้อยวันละห้าร้อยครั้ง จะต้องมีอะไรมาเปลี่ยนแปลง จะต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับตัวของคุณ สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณอย่างแน่นอน เป็นเรื่องราวของการท่องสัมมาอรหัง เกี่ยวเนื่องกับหลวงพ่อวัดปากน้ำที่เล่าต่อสืบกันมา จากหลายๆภาคส่วน อานุภาพสัมมาอรหัง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก่อนที่พระอภิรูโปจะมาบวช ท่านทำอาชีพเผาปูนขาย แต่เผาไปเผามาผงปูน เข้าไปกัดในคอ กัดจนเลือดออกรักษาอย่างไรก็ไม่หาย แถมล้มป่วยหนักจนเข้าขั้นโคม่า ทำให้พระลูกชายของท่านที่บวชอยู่ที่วัดปากน้ำเป็นห่วงมาก จึงเขียนจดหมายบอกคาถาดีกับโยมพ่อว่า ให้ท่องสัมมาอรหังไปเรื่อยๆ ซึ่งพอท่องไปท่องมา อยู่ๆก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น คือได้เห็นหลวงปู่วัดปากน้ำมายืนอยู่ตรงหัวนอน ตอนที่เห็นนั้นท่านยังไม่เคยรู้จักและไม่เคยเห็นหน้าหลวงปู่มาก่อนเลย แต่ก็อธิบายลักษณะได้ชัดว่าเป็นพระภิกษุที่มีสง่าราศีมาก และมีจุดเด่นคือมีไฝขนาดใหญ่สองเม็ด ในวันนั้นหลวงปู่ท่านบอกว่า เอ็งเอาขมิ้นกินเข้าไปสิวะ เดี๋ยวก็หาย แต่เนื่องจากสภาพร่างกายของพระอภิรูโปตอนนั้นรอแร่เต็มที หลังจากเห็นหลวงปู่แล้ว กายมนุษย์ละเอียดก็หลุดออกจากกายมนุษย์หยาบทันที โดยไม่รู้ตัว ซึ่งถ้าใช้ศัพท์ชาวบ้านก็คือ วิญญาณหลุดออกมาจากร่าง หรือพูดง่ายๆว่า ตายแล้วนั่นเอง และด้วยความที่พระอภิรูโปไม่รู้ว่าตัวเองตายจึงคิดไปว่า ทำไมหลังจากท่องสัมมาอรหังแล้ว ร่างกายสบายไม่เจ็บปวดทรมานเหมือนเก่า แถมยังมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นคือ ลุกเดินออกจากร่างกายตัวเองได้ด้วย คือแทนที่จะคิดว่าตัวเองตายแล้วแต่กลับคิดบวกถึงขั้นว่าคงเป็นพระอนุภาพที่ได้ท่องคาถาวิเศษ คือสัมมาอรหัง พอคิดอย่างนั้นท่านก็รีบท่องสัมมาอรหังใหญ่เลย คือท่องไปเดินไป ทึ่งไปเพราะสามารถเดินเหนือพื้นดินได้ เดินไปในอากาศได้ เหมือนมีอากาศเป็นแผ่นดิน แถมเดินได้เร็วกว่าปกติอีก ซึ่งพอทำได้อย่างนี้ก็คิดบวกต่อไปอีกว่า ท่องสัมมาอรหังช่างดีอะไรขนาดนี้ ท่องแล้วทำให้เหาะได้ด้วย จากนั้นท่านก็เดินเหาะลอยๆไปเรื่อยๆอย่างเบิกบานใจ จนกระทั่งไปเจอคนรู้จักสองคน คนแรกเดินอยู่ข้างหน้า ส่วนคนที่สองเดินอยู่ข้างหลัง อยู่ห่างกันแค่สองเมตรก็เลยดีใจ คิดจะไปบอกเขาว่าเจอคาถาเด็ดเข้าแล้ว คือถ้าได้ท่องสัมมาอรหังแล้วจะเหาะได้ เพราะอยากจะให้เขาเหาะได้เหมือนตัวท่านเอง แต่ทันทีที่ท่านตะโกนเรียก ทั้งสองคนกลับไม่มีใครโต้ตอบหรือหันมามองสักคน เพราะเขาไม่ได้ยิน เมื่อเป็นอย่างนี้ก็เลยทำให้ท่านไม่พอใจว่าทำไมเรียกแล้วไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรกันบ้างเลย ด้วยเหตุนี้ทำให้กายละเอียดของท่านเกิดอาการหงุดหงิดขัดใจ จึงลองเปลี่ยนมาใช้วิธีใหม่ คือเดินไปในอากาศ และเอาเท้าเหยียบบ่าคนที่อยู่ข้างหน้าเสียเลย เพราะอยากไม่หันมามองดีนัก ทำให้คนที่อยู่ข้างหน้าเซจนหน้าขมำไปเลย และเกิดอาการไม่พอใจอย่างรุนแรง จนต้องหันควับมาดู พร้อมกับคำถามที่เกิดขึ้นในใจว่า ใครกันบังอาจมาผลักเรา และพอหันมาเจอคนข้างหลัง ก็เลยคิดว่าต้องเป็นไอ้หมอนี่ผลักแน่ๆ ก็เลยทำให้ทะเลาะกันยกใหญ่ เมื่อท่านเห็นดังนั้นก็รีบห้ามว่าอย่าทะเลาะกัน ฉันเป็นคนทำเอง แต่ไม่ว่าจะพยายามบอกอย่างไร สองคนนั้นก็ไม่ได้ยินอยู่ดี เลยทำให้ท่านเปลี่ยนมาใช้วิธีใหม่คือ เดินไปเขย่าต้นพุทราที่อยู่ข้างหน้าให้สั่นอย่างแรง เมื่อสองคนนั้นเห็นต้นพุทราสั่น โดยไม่เห็นคนเขย่าก็ตะลึงตาค้าง หยุดทะเลาะกันทันที ขณะนั้นที่สองคนกำลังตาค้างอยู่ กายละเอียดก็เข้าใจไปเองว่า เจ้ามนุษย์สองคนนี้สามารถมองเห็นตนได้แล้ว จึงเกิดกำลังใจขึ้นมาใหม่ว่า งั้นเราควรรีบบอกคาถาดีให้เขาท่อง สัมมาอรหัง แล้วเขาจะได้เหาะได้ ดีกว่า แต่ที่ไหนได้ ขณะที่กำลังอ้าปากบอกสองคนนั้น เพ่นอ้าววิ่งหนีป่าราบพร้อมกับตะโกนว่าผีหลอก เมื่อเหตุการณ์เป็นอย่างนั้นกายละเอียดก็ไม่รู้จะทำอย่างไร จึงเดินเรื่อยเปื่อยและไปเจอยาย ยายแก่ที่รู้จักกัน จากนั้นก็ใช้วิธีการเดิมอีก คือเดินไปเขย่าต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้า เพราะคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่จะทำให้ยายแก่หันมามองได้ แต่ที่ไหนได้ ยายแก่คนนี้เจนโลก คือไม่เหมือนชายสองคนที่แล้ว เพราะแกไม่กลัวผี พอแกเห็นต้นไม้สั่นเองได้แกก็ด่ากราดเลยว่าไอ้ผี มาหลอกได้แม้กระทั่งคนแก่ หลอกแม้กระทั่งกลางวัน ด่าอย่างนั้นอย่างนี้โวยวายยกใหญ่ จนทำให้กายละเอียดหมดอารมณ์ เกิดอาการไม่พอใจพลางคิดว่า อุตส่าห์หวังดีกะจะเอาคาถาดี สัมมาอรหังเหาะได้มาบอก ทำไมมาด่ากันถึงขนาดนี้ พอคิดอย่างนี้ก็เลยเดินเข้าไปใกล้ยายแก กะว่าจะเอาเท้าเหยียบบ่าแก เหมือนที่เหยียบชายคนเมื่อกี้แต่คิดไปคิดมา ก็บอกกับตัวเองว่าอย่าดีกว่าเพราะเมื่อกี้เหยียบบ่าผู้ชายคนนั้นเบาๆ เขายังหน้าขมำไปถึงขนาดนั้น แต่นี่ยายแกแก่แล้วเดี๋ยวเกิดล้มแล้วตายขึ้นมาจะบาปเปล่าๆเมื่อคิดดังนั้นแล้วกายละเอียด ก็เลยถอยทัพกลับบ้านตัวเองดีกว่า ทันทีที่เข้าบ้านก็ต้องตกใจ เพราะเห็นคนในบ้านร้องไห้กันระงม อีกทั้งพอเห็นสัปเหร่อจับร่างของตัวเองมัตราสัง เอาดอกไม้ใส่มือก็เลยคิดรู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว พอรู้อย่างนี้ ก็เกิดความรู้สึกอยากจะกลับเข้าร่างตัวเองใหม่ แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร จึงรีบท่องสัมมาอรหังใหญ่เลย และคิดในใจว่าอยากจะเข้าร่างให้ได้ จากนั้นมันปรี๊ดเข้าไปอย่างไรก็ไม่ทราบ คือกายละเอียดวืดเข้าร่างเดิมได้ พอสัปเหร่อเห็นร่างที่ตายแล้วกระตุกกระดุกกระดิกขึ้นมา ก็นึกว่าผีหลอกเพ่นอ้าวหนีไปเลยแต่สักครู่ก็มีผู้กล้าคนหนึ่งเข้าไปแกะเชือกที่มัดออก และพูดจากันจนเกิดความเข้าใจ และมั่นใจว่าไม่ใช่ผีแล้ว ท่านก็เลยบอกให้คนข้างๆช่วยไปเอาขมิ้นมาให้กิน ตามที่หลวงปู่วัดปากน้ำบอกเอาไว้ สุดท้ายก็หายป่วยเป็นอัศจรรย์จริงๆ ครับท่านผู้ฟังนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ครูกฎนำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้กระผมครูกฎก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยบารมีหลวงปู่สดวัดปากน้ำ จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ครูกฎต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ